ก็จะเป็นนี่ครับโกโก้ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ หาคำว่า App Data แต่ของเพื่อนๆบางคนอาจจะถูกซ่อนอยู่นะครับ อ่าอาจจะถูกซ่อนอยู่อ่าแต่ไม่เป็นไร แต่เรามีวิธีเข้าอีกอ่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ถูกซ่อนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ App Data ตามด้วย Local ครับ แล้วหาเลื่อนลงมาหาครับ หาคำว่า Temp T E M P นี่ครับ Temp กดเข้าไปครับ อ่า นี่แหละครับ นี่คือไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในนี้ที่เป็นไฟล์ขยะที่ของระบบได้เก็บเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นแพทเกมหรืออะไรต่างๆ ที่เราเคยทำไว้ อันนี้ของผมจะเห็นว่ามันมีน้อยใช่ไหมครับ อ่า ผมเพิ่งลบไปครับ มันจริงๆมันมีประมาณเกือบ ยี่สิบ จิกได้ครับ วิธีลบก็ลบไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ กด Ctrl A ไปเลยครับ แล้วก็กด Shift Delete กด Shift ค้างไว้แล้วกด Delete ครับ แล้วก็ตอบ Yes ไปเลย แล้วก็กดติ๊กถูกครับ กดข้าม อ่า อันนี้จะเห็น